หามุมดีๆ
อ่ากลับมาอีกครั้งกับ c9 นะก็วันนี้ก็มาอยู่ที่ไหนครับ
เมืองเมืองแวมพิเลียนครับ
ครับผมวันนี้เออคุณทัศน์เขาจะเป็นคนพาผมไปชมนะเนื่องจากผมเด็กใหม่นะไม่เคยมานะครับ พูดพูดจริงๆครับพูดจริงๆโอเคไปเลยฮะคุณทัศน์นำเลยฮะ
เออเอาเริ่มจากตรงไหนดีครับ
เออเริ่มจากทางทางซ้ายดีกว่าฮะทางทางเนี้ย
ทางซ้ายครับ
อ่าโอเคครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นร้านตีเหล็กครับ
ครับผมไอไอลุงหน้าเลือดนะลุงหน้าเลือด
แม่งหน้าตาแม่งก็เปลี่ยนไปแต่ไอ้ผู้หญิงนี่ก็หน้าตาเหมือนเดิมครับ
ไหนวะ เออเปลี่ยนไปแม่งหล่อเดิมมีกับลุง อ่า
ถ้าแม่งแม่งนามสกุลเดียวกันครับแม่งแม็กซิมิธเหมือนกันแสดงว่าแม่งเป็นพี่น้องกันไอ้ผู้หญิงแม่งหน้าเดิมครับ
อ่าโอเคครับแล้วอยู่ไหนครับมามาช่วยมารับกูหน่อยครับ <laughs> กูไม่รู้ครับอ่าโอเคครับนำไปต่อเลยฮะ
ไอ้พวก เอ็น พี ซี ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันครับก็
เฮ้ย quest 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 กู เออเดี๋ยวกูไปทำให้มึงแป๊บนึงไป
ไปครับตรงนี้โอ้โหแหลกแหลกแหลก
อ๋อ แหลกครับ
คุณเข้ามาจะพบกับความแหลกนะครับเนี่ย
เออแหลกนะ <laughs> ต้องระวังนะครับ ตรงนี้ที่ไหนครับเนี่ยมิติไป
มิติครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ
อ่า
อยู่ไหนวะ
ตรงไหนวะ
นี่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นคลังเก็บของนะครับคนมุงเยอะๆ
เฮ้ยทำไมคลังเก็บของมันเป็นอย่างงี้วะ
ตรงนี้ก็จะเป็นร้านร้านขายของที่คนจะมาขายของ
นะอันนี้ก็เออพวกแบบประมูลของอะไรอย่างเงี้ยครับว่ามึงจะขายเท่าไหร่อะไรยังไงเรื่องของมึงครับไม่เรื่องกูนะฮะ จะขายร้อยหนึ่งก็ช่างหัวมึงนะ อ่าตรงนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นที่ up skill
อ๋ออันนี้ก็คือของแต่ละสายใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า
โอ้ติดติดติด
นะครับแล้วก็ไปต่อครับ พาชมนะฮะ
ตรงนี้ไม่ต้องสนใจครับ
อ่าโอเคฮะกูไม่สนอยู่แล้วครับ
นี่ก็ไม่ติดเลย
อ่าโอเคฮะ
ตรงไหนดีวะเดินขึ้นบนเลย
เอ้ยเลยแล้วมาทางนี้ก่อนทางนี้ยังไม่มาเลยมาตรงนี้ก่อน
ไม่ต้องไปสนใจมันก็แค่ต้นไม้ธรรมดาครับ
มาต้องต้องแนะนำไอ้ที่นี่ใครเนี่ย
ไม่มีอะไร บริการให้ข้าคิดเท่าไหร่เหรอ
ร้านที่อะไรชื่อที่อะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ L A I A เออช่างหัวแม่ง
เหมือนเดิมครับกล่องกล่องอีเมล
โอ้ค้างครับไอ้เหี้ย อ่าโอเคครับเมื่อกี้ค้างครับ <laughs> นิดนึงนะ ค้างไปช็อตหนึ่งฮะมึงแป๊บนึงแป๊บนึง เอาเฮ้ยกูไม่ได้นอนเองเฮียกูด่าเขาอยู่ งง นอนไหมวะ เอาไปฮะ เออเอาลืมไปคุณทัศน์ต้องเป็นคนนำนะฮะกูไม่ได้เป็นคนนำนะครับโอเคไปเลยครับ
ก็มามาทางนี้นะโอ้โอ้โอ้แหลก ก็เดินขึ้นมาตามผมเลยครับ
นะภาพก็อาจจะดูมึนๆไปบ้างนะครับ ก็คือเอฟเฟกต์แม่งอลังการในงานสร้างครับ สุดยอด
ข้างบนอันนี้ก็ประตูวาร์ปครับกลับเมือง
ครับผม เออตรงตรงนี้ผมต้องจำไว้นะ เพราะว่าผมไม่เคยมาเมืองนี้เนี่ย แต่ชินกับเมืองเมืองแรกครับ ชินที่สุดละ วิ่งไปไหนมาไหนก็ถนัด
ทางนี้ครับตามผมมาครับ
อ่าครับผม
อันนี้ก็จะเป็นที่ที่กษัตริย์อยู่นะครับก็คือปราสาทอะไรก็ไม่รู้ครับ
เอ้ย ไปหากษัตริย์ด้วยวะ เยส
จะขอเรียกปราสาทนี้ว่าปราสาทบรรยากาศครับ และนี่ก็คือไอ้ผู้หญิง
เยส quest เสร็จแล้วครับอู้สุดยอด พระเจ้าโจ๊กนี่เยสเวลต่อหน้าเลย
ไป
จะไม่มีใครที่ต้องเสียสละชีวิตอีก
ทหารไม่เยอะจังวะ
ไม่มีใครที่ต้องเสียสละชีวิตอีก กูนี่ไงเฮียจะตายอยู่แล้วสัตว์นะครับ quest ที่เมืองนี้กับเมืองนู้นเหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ขอย้ำนะว่า quest เมืองนู้นกับเมืองนี้พูดง่ายครับ ทุกเมืองแม่ง quest แม่งไม่เหมือนกันครับ สถานที่ก็ไม่เท่ากันนะฮะ
ก็เมืองเมืองที่แล้วก็คือเมืองวอเตอร์ฟอร์ดนะครับจะเป็นเมืองที่เขาเรียกว่าเมืองจนนะครับจนกว่าเมืองเนี้ยครับ
ครับผม ทำไมเมืองนี้มันจะไม่จนได้ไงแม่งพระราชาอยู่อีก <laughs> นะครับไปไปต่อครับอูทหารเพียบเลย เนี่ย เยสเอามายืนเข้าแถวหน่อยเนี่ยเขาลงชาติประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทยนะแล้วกูก็นอนครับ <laughs> แล้วกูก็นอนครับเขาก็แถวกันแต่กูนอนครับ ไอ้เหี้ยเขาเคารพธงชาติกูง่วงนอน โอเคไปดีกว่า อ่ะนะครับ ไปต่อแล้วครับ คุณทัศน์ครับ
จริงๆนะครับเกมเนี้ยมันสร้างมาเพื่อว่ายน้ำจริงๆทุกเมืองต้องมีน้ำครับ
ครับ แล้วนี่โดดไปอ้าวเฮียเครื่องขึ้นทางไหนครับออกทางนู้น นี่มันต้องตีลังกากลับหลังโดดน้ำวะจู้บุ้มนี่ฮะ
โอ้โหหายแล้วว่าตัวละคร
เมื่อกี้จมลงมาฮะ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วอ่าโอเคครับ โอ้โห เสียเลือดด้วยแม่งพระเจ้าโจ๊กสุดยอด ดีที่ชุดเกราะกูไม่เสียนะครับ
น้ำจุก แล้วทางนี้นะครับ
โอเค เมื่อกี้สงสัยตกไปเข่าหลุดนะฮะเลือดเลยลด
ข้างบนก็มีแค่นี้ครับ
อ๋อ ครับผม อ่ะแล้วก็พาผมกลับไปข้างล่างครับ
อยู่ไหนวะ
เอาเอ้ย หลงทางกันละ <laughs> อ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่
เนี่ยเดินตามมาครับเดี๋ยวผมจะพาไป shop ครับ
ครับผม
shop ร้านลุงหน้าเลือดครับทางนี้ครับ
เอาทางไหนวะ แม่ง แม่งพากูมึนเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวดูคนอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ คนที่แบบแนะนำสถานที่เขาเรียกว่าอะไรวะ เออเฮียจำไม่ได้ ช่างหัวแม่ง
ไกด์
เออ ไกด์ ไกด์แม่งมั่ว
นี่อะไรวะ ไปเลยครับ
นะครับผมก็รอทำ quest เมืองนู้นให้เสร็จนะครับ แล้วก็กลับมาเมืองนี้ครับ เพื่อจะมาทำ quest ต่อนะครับ
ไปเลยครับ
เออ แล้วนี่มันจบแล้วนะครับ เนี่ย คุณพาเดินจบยังครับเนี่ย
เหลือที่สุดท้ายครับ
อ๋อ ตรงไหนครับ แสดงว่าที่นี่พิเศษมากเลยครับ คุณถึงแนะนำครั้งสุดท้าย เอ้ย แนะนำเป็นที่สุดท้าย เออ แต่ว่าไกด์แม่งเข้าใจคิดเนี่ย ยีดโอ้แค่เดินเข้ามาก็เจอแล้วครับ มีดครับท่านผู้ชมครับ เออเฮียมันก็มีทุกทุกที่นะฮะ แต่ว่าเออที่สวยไปกว่านี้ก็คือภาพวิวนะครับ อ่ะไปต่อครับ เออนะครับแม่งเหมือนพิพิธภัณฑ์เลยนะครับ นะครับ โอ้โห มีตู้หนังสือด้วย มีที่อะไรนะอ่านมั้งเนี่ย โอ้โห เอานี้เฮียอื้อหือสุดยอดเลย โอเคไปละ เราเราอย่าไปเรื่องของเขานะ ไม่ดีนะ เออ ร้านนี้ครับ
เฮ้ยรู้สึกเรื่องเมืองนี้นะครับ หน้ามันหน้ามันไม่เปลี่ยนนะ แต่รู้สึกว่ามันมีอาวุธเพิ่มมานะ
เอ้ย แล้วสายกูมันนักหน่อยวะ อ๋อ อันนี้เนี่ย
ใส่ตรงแขนอะ ตรงไหล่มัน
นะครับก็อันนี้เวลยังไม่ถึงนะ ถ้าเวลยังไม่ถึงก็ เออ ของใช้จะเป็นสีแดงนะครับ แต่ต้องดูด้วยว่าของสายเราหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ใช่สายเราคือมันจะเขียนกำกับไว้ตรงอาชีพว่า เออ ต้องการอาชีพ fighter อะไรนะ shaman แล้วก็อะไรอีกวะ อีกสาย เออ เออ สายที่อะไรก็ช่างแม่งนะ แต่ว่า
เมืองนี้
มันมีให้ดูนะ
มีนี่นะครับ เครื่องประดับขายพวกแหวน
ยืนใจลอยไปไหนน่ะ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอเทมนะ ตีบวก
มองอยู่ได้ ตัดสินใจซื้อสักทีสิยะ
ไอ้เฮียเสียงมันก้องไอ้สัตว์มึงจะตะโกนหาพ่อมึงเหรอ
มัวแต่ยืนมองอยู่ได้ ตัดสินใจซื้อสักทีสิยะ
จะเอ็กโคอ่ะพ่อ
ยืนยืนยืนมองหาพ่อไอ้เฮียไปดีกว่าฮะ
อ่าครับ เออเดี๋ยวผมพา
เอ้ยเอ้ยยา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 ซื้อยามันโดบหน่อยดีกว่า ยาเสน่ห์แม่งกูไม่เอายาเสน่ห์กูเอายาโดบ เอ้ยเอ้ยบักบักเอาแม่งเดินไปแม่งก็เดินกลับ อ่าโอเคไปดีกว่าครับไป
เราต้องเดินแบบ moonwalk ไปนะครับ
เดิน moonwalk <laughs> เท่เท่
ชาตินี้มันจะถึงไหมเนี่ย
นะเดินเดินแบบชมวิวดีกว่านะเดินสายตูดนะ <laughs> แท็กซี่เหลือเกินนะครับอ้าวว่าไงหนุ่มๆเออโอเคไอ้เหี้ยกูวิ่งเกตุ้ยนะวิ่งไปดีกว่านะเสียเวลานะครับอย่างนี้โอเคแล้วก็กลับออกมานะฮะ
เอองั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเราพาดู mission สักรอบหนึ่งไหมครับ
เออสักสัก mission หนึ่งฮะ
ครับครับ
โอเคฮะแป๊บนึงฮะเอา quest กันอ่าโอเคครับไปฮะ นะครับไกด์ไกด์นี่เขาพามาดีมากเลยเนี่ยสุดยอดอ้าวผมไปไหนแล้ววะวิ่งเลยนี่ว่ากู
ไปไหน อยู่นี่
อ๋อ นะคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพิ่งมาใหม่มันก็งงอย่างนี้นะครับ ต้องเปิดแผนที่ดูตลอด เออแต่อันนี้ผมไม่ได้เปิดนะผมเดินเดินตามไกด์นะครับ
ไกด์ก็เปิดแผนที่มา
นะก็จะมาสถานที่ที่นี่เลยนะฮะอื้อหือแม่งเผากันบานเลยฮะ เฮ้ยอย่าเผาโลกร้อนคุยใช้ไฟก็เปลืองแล้วมึงมาเผาอีก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเริ่มครับเราเรายืนเรายืนสักพักหนึ่งครับ ยืนแล้วแบบไล่เกาหมิงแล้วก็เดินครับ
ครับผมเดินเดินสายแน่ <laughs> นะมาที่นี่นะฮะเออไอ้เหี้ยมันดูมองไม่เห็นวะ บริเวณทางเข้าเออหมู่บ้านก็แล้วกันภาคทางเหนือนะฮะ
ลืมเปิดไมค์ให้คนอื่นให้คนอื่นได้ยินผมบอก
อ๋อไม่ไม่ลืมครับเปิดเปิดไว้อยู่แล้ว นะครับเราก็จะเดินนะเอาไม่มันไม่เดินเนี่ย
ไม่ผมเห็นบางคลิปไงผมเห็นบางคลิปแบบไม่ไม่ได้ยินเสียงผมไง
อ๋อบางคลิปอันนั้นผมไม่ได้เปิดครับเอออันนี้ก็จะเป็น quest นะของของของอีอีเหี้ยอะไรวะอีเลวก็แล้วกันนะเพราะว่าดูดูหน้ามันอะ แม่งบังอาจมาแต่งแต่งตัวดีกว่ากูไอ้ยพ่อมึงใส่ skill ใส่กูเหรอ
เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับให้มันให้มันสู้เองครับให้มันสู้เอง
เอ้ยพ่อ ทำไมล่ะครับทำไมทำไม นี่ระดับอะไรครับเนี่ย ผมรู้แล้ว
ครับ
ระดับระดับอะไร รู้จากการ kill monster นี่ครับ เฮ้ยมีกล่องด้วยเตะนะ
อยู่
เออซึ่งผมได้มัน skill มาใหม่แล้วโชว์ท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ย นี่โอ้โหบินละล่องละลอยไปเลยนะ เป็นพูดง่ายว่าเป็น skill มนต์ดำก็แล้วกันนะครับเออสายเคียวส่วนใหญ่ก็จะ เป็นเวทดำก็แล้วกันพูดง่ายๆเพราะว่า อัพแต่ละทีนี่มีแต่เวทดำทั้งนั้น ท่านี้ก็เวทดำเหมือนกันนะมีวิญญาณออกมาด้วยแม่งโหดจริง นะฮะแล้วดูไกด์ครับไกด์แม่งคิวอย่างเดียวเลยครับ เอ้ยอันนี้กูขอเอาแมงแดกเข้าไปละ
เอ๊ะยืนเฉยๆนะครับยืนเฉยๆนะครับ เออผมขอสำรวจชุดคุณนิดนึงนะครับ
ครับผม
รองเท้าไปไหนครับ
เออแป๊บนึงครับรองเท้ากูหายเหรอครับ
<laughs> รองเท้ามันยังใส่เบอร์สิบอยู่แล้ว
เออรองเท้ามันก็กากอยู่ นะซึ่งไกด์ผมก็ใช้เคียวเหมือนกันนะครับ หลังจากเขาเริ่มสนใจสายที่ผมเล่นครับ
คือผมเห็นคุณพูด เพราะตอนนั้นคุณเห็นผมเล่นยังเล่นยังเล่นสายบัตเตอร์เบด
ครับผม
ผมจะบอกให้ครับ พอพอวันนั้นอะที่ผมอัดคลิปกับคุณ คลิปที่คลิปที่พีป่ะครับ
อ๋อผมเอาลงไปแล้วฮะเรียบร้อยฮะ
แน่คลิปนั้นแหละแล้ววันนั้นผมเห็นคุณเล่นเอ้ยไม่อยากเล่นว่ะผมก็เลยมาเล่น
อ๋อ
แล้วพอเล่นครับสองวันแม่งยี่สิบแล้ว
<laughs> นะเป็นความสามารถพิเศษของเขานะอย่าอย่าไปลอกเลียนแบบนะฮะท่านผู้ชม
คนบางคนแม่งยี่สิบวันเดียวครับ ผมเห็นครับคนนึงแม่งยี่สิบในวันเดียวเลย
<laughs> นะนี่ก็ถือว่าเป็น quest แรกของผมเลยก็เป็นได้นะครับก็คือเพิ่งเคยมานะหมาเฮียอะไรสีแดงวะแต่มีควันนะ แม่งจะเท่เหลือเกิน นะครับที่นี่ก็ไม่รู้ที่ไหนอะนะไม่บ้านพ่อกูโดนเผาเอาไม่ใช่ครับไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งครับกำจัดลูกน้องก่อนกำจัดลูกน้องก่อนเดี๋ยวบอสเราค่อยแบบกินของ
อู้จู
ไอ้อยู่นิ่งๆก่อนครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำอะไรกับบอสครับ
ไหนบอส
บอสอย่าเพิ่งทำอะไรครับเดี๋ยวมันเห็นครับ
นะครับกดเลขเจ็ดนะเพิ่มเพิ่มการเอ่อคิวมอนเตอร์คูณสอง
เราต้อง
บวกอะไรวะบวกเวท เออบวกเวทจริงๆอ่ะไป ตัวไหนครับบอสเนี่ยเหรอใช่ไหม
นู่นนู่น
บอสเหี้ยอะไรไปสดกอกที่พอย ต่อยต่อย โอ้ยบอสแม่งอยู่นี่นี่ว่ะโมยมึงเอาทางนี้กูไปกินครับ โมย เอ้ยตัวนี้ผมขอแล้วกัน
ทำเพื่อนกู
โอ้แม่งตีแทบไม่เข้าอะช่วยกูทีครับ
ถอยมาก่อนครับบอสบักครับบอสบัก ถอยมาก่อนครับบอสบักครับ
อ่าบอสแม่งบั๊กนี่ว่ะ สงสัยต้องให้แม่งไล่ตบค่ะอ้าวเสร็จกูแล้วครับเลือดเหลือเท่านี้คุยเลยล่ะสัตว์คุยเลยล่ะครับ <laughs> โกมอมกันเนี่ยดูไกด์ครับไกด์แม่งเร็วครับไม่เป็นไรครับผมมีอีกหนึ่งฮะ เฮ้ยหากล้องก่อนหากล้อง
ใหม่นะครับชุดใหม่นี่ตัวเราตัวผมจะเซ็กซี่มากครับ
<laughs> เฮ้ยเยส โห อะไรวะเนี่ยของสายใครครับเนี่ย
ฮันเตอร์ครับ
ไม่ใช่สายเราปะวะ